สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ รถที่ เดินทางมา แต่จังหวัดนครนายกนะคะ ก็ได้เดินทางมาถึงแล้วนะคะ วันนี้ เขาเอาต้นไม้ป่า และต้นไม้กินได้นะคะ มาส่งที่บ้านไร่วังพยอมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ค่ะ เต็มรถเลยค่ะ อันนี้คือ เพาะชำต้นมะลิมานะคะ ส่วนอันนี้คือต้นสตอนะคะ อันนี้คือเป็นกระเจี๊ยบกินยอดนะคะ ส่วนอันนี้คือต้นหูเสือนะคะ อันนี้ใส่ในถังมาเลยนะคะ อันนี้คือต้นกระเจี๊ยบ กินยอดกินใบนะคะ อันนี้เป็นต้นมะลิ ส่วนอันนี้คือต้นจามจุรีนะคะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้จักเลย ส่วนตรงนี้ก็คือยังเป็นต้นสตอนะคะ เป็นสตอแดนใต้นะคะ ที่ เขาใช้เพาะเมล็ดเอาเองนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ คือต้นชาตินะคะ ได้มาหลายต้นเหมือนกัน20 กว่า ตก30 ต้น ส่วนอันนี้ก็คือยางนานะคะ ส่วนอันนี้ ส่วนตรงนี้ก็คือต้นจานเครือนะคะ ส่วนอันนี้ประดู่ป่านะคะ ได้มาเยอะเหมือนกัน ตก20 ต้นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นมะม่วงหิมพานต์นะคะ ใบแห้ง สงสัยจะมา สงสัยจะเดินทางมาไกลนะคะ ส่วนอันนี้คือต้น แดงนะคะ อันนี้ก็มาเยอะนะคะ ตก30นะคะเนี่ย ส่วนอันนี้ก็คือต้น ตองตึงนะคะ ที่บ้านไร่วังพยอมอยากได้มากๆเลยนะคะ เพราะใบเขาสามารถที่จะเอามา ทำหลังคามุงได้นะคะ ถ้าเป็นผลสำเร็จ ปลูกไว้ได้โตงาน ต้นใหญ่บ้านไร่วังพยอมว่าจะใช้ใบของเขา เอามามุง กระท่อมทำเป็นที่พัก ให้สำหรับเพื่อนๆได้มา เยี่ยมชมบ้านไร่วังพยอมกันนะคะ ส่วนต้นนี้คือต้นสบายนางนะคะ หรือที่เขาเรียกว่า ใช้ผ้าสีดานะคะ ถ้าเขาต้นใหญ่ห้อยลงมานะคะ จะสวยงามมากนะคะ อันนี้เป็นที่ว่าอยากได้แต่ก็ได้มาสมใจแล้วนะคะ เป็นพืชตระกูลเฟิร์นนะคะ